นี่เลยปาเปน body serum ที่บีใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีสรรพคุณที่เลิศกว่าครีมทาผิวทั่วไป ยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ก่อนเลยนะคะสำหรับใครเนี่ยที่ทาครีมแล้วไม่ค่อยเห็นผลผิวดื้อครีมอยากให้แนะนำให้ลองสารสกัดใหม่ๆนะคะ ที่แตกต่างจาก whitening เดิมๆที่ใช้กันมานานแล้วไม่ได้ผลสักทีบีได้ไปเจอโดสปาเป็นแบรนด์ Pawpawplus เนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าเป็นเอนไซม์ปาเป็นที่มีความเข้มข้นบริสุทธิ์ถึง 99.97%ใช้ง่ายๆนะคะ แค่ทาโดสปาเป็นหลังอาบน้ำเสร็จเนี่ยทาบำรุงให้ทั่วผิวกายเลยค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย หรือใครที่มีครีมตัวเก่งที่ใช้อยู่แล้วสามารถเอาโดสปาเป็นเนี่ยมาผสมกับครีมได้เลยนะคะ
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพความขาวใสนะคะ โดยเอ็มไซแบบเป็นนะคะ ใช้แค่3 ครั้งติดกันทุกคืนก่อนนอนนะคะ เห็นชัดเลยว่าสีผิวเนี่ยเปลี่ยนและสว่างขึ้นมากๆ
นอกจากโดสทาผิวแล้วเนี่ย ทางแบรนด์เขายังมีสบู่ปาเป็นและผงฟอกด้วยนะคะ ที่เป็นตัวชูของเอนไซม์ที่คนใช้กันเยอะมากๆ ไปหาซื้อมาลองกันได้เลยนะคะ บอกเลยว่าเด็ดสุดๆ ใครที่อยากมีผิวขาวมีผิวใสนะคะ ใครที่ผิวดื้อครีมนะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ
ดาดีดาโอ้ยให้น้ำมันฉลามนี่นาแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าฉลามน่ะชอบงับ